สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดประยุรวงศาวาสนะครับ วันนี้ซันมางาน 243 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ตอนนี้เขาจะจัดตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 27 เมษายน 2568 นะครับ ก็จะมีจัดอยู่ 3 ที่นะทุกคน มีที่วัดประยุรวงศ์แล้วก็มีอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พระนครนะครับ แล้วก็มีสวน 100 ปีจุฬานะครับ อันนี้ก็จะจัดเหมือนกันนะ 23 ถึง 27 แล้วแต่ว่าใครสะดวกไปทางไหนก็ลองแวะไปได้ นี่มีแบบว่าโซนของกินร้านแรกผัดไทยโบราณคุณนิดชุมชนวัดประยุรวงศ์โอ้น่ากินอยู่นะ ผัดไทย วันนี้วันแรกเนาะ ผัดไทยโบราณ 50 บาท เดี๋ยวลองไปเดินดูเนี่ยในเขามอก็มีเดี๋ยวลองไปเดินดูด้านนอกกันก่อนดีกว่านี่มีขนมเบื้องยวนโบราณแม่ต่อยด้วยทุกคนขนมเบื้องยวนโบราณ 50 บาท โอ้ สุดยอดเลย ของกิน <laughs> แต่ว่าตอนนี้แบบ5 โมงเย็นแต่ว่าแดดขนม ก็มีนะ เดี๋ยวลองเดินดูก่อน หมูปิ้งไม้ละ12 บาท นี่มีกะลอจีด้วย กะลอจี น้ำมะยงชิด นี่พามาดูตั้งแต่5 โมงเย็นเลยทีเดียว นี่ ของกิน อ๋อนะข้าวแตนน้ำแตงโมนะฮะนี่มีแบบแหนมปลากายแหนมหมูทอดยำไส้กรอกอีสาน
เจ็ด เจ็ดเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเจ็ด
นะครับ
one two
เนี่ยตอนนี้ก็คือเตรียมงานนะ5 โมงเย็น ของทอด เผือกมันรังนกนะฮะ
เจ็ด
40 บาท
two two two
นี่ถุงละ 40เผือกมันรังนก หรือว่าจะมีไก่ทอดด้วย
two two 1 2 3 4 1 2 3 4
ไก่ทอดเขย่า นี่ถุงทอง ถุงทองอาหารเรียกน้ำย่อยไทยโบราณ มีฝั่งด้านหน้าเขาก็มีแบบว่าเยอะแยะเลยร้านน้ำนะครับ น้ำลูกยอฟิวชั่นอ๋อน้ำลูกยอ เนี่ย ฝั่งด้านนี้ก็มีนะครับ ของกินแบบเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราดูอุ้ยแตงโมปลาแห้ง ทุกคนแตงโมปลาแห้งมากินของอะไรเนี่ยชุมชน ปลาแห้งแตงโมคุณธนทรนะครับ มาดูด้านนี้ด้านนี้มีอะไร ด้านนี้ข้าวคลุกกะปินะฮะ ขนมทอดมัน อันนี้มีคลุกไก่ฉีก50 บาทนะครับหรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนก็มีนะ ด้านนี้เป็นหอยทอดกระทะร้อน เขาแบบ เริ่มมาขายกันแล้ว โอ้ของนี่เวทีกลาง เดี๋ยวเราต้องมารอกันอีกทีหนึ่งนะ ในด้านนอกอันนี้คือเวทีแบบการแสดงนะครับ เดี๋ยวช่วงประมาณ6 โมงเย็นเนี่ยเขาก็จะเริ่มแสดงกันละ อันนี้คือเป็นเวทีแบบว่าอยู่ด้านนอกแล้วก็ร้านค้าบริเวณด้านนอกมีร้านค้าด้านในอีกนะครับ ขนมยำส้มโอกระทงทองหรือว่าจะเป็น เต้าหู้เผือกทอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวแกง อ๋อเป็นก๋วยเตี๋ยวแกง ของแบบ เยอะแยะเลยทุกคนขนมฝรั่งกุฎีจีน ที่ใครแบบว่าอยากกินขนมฝรั่งกุฎีจีนก็มาที่วัดประยุรวงศ์ได้มีขายด้วยนะฮะให้ดีกว่าเนาะเหมือนแบบด้านในเขาก็จะมีเวทีนี่ด้านข้างก็มีเวทีเหมือนกัน อันนั้นรู้สึกจะเป็นวง ดนตรี เข้ามาด้านในนะทุกคนมีแบบเช่าชุดไทยด้วยนะ200 บาทนะครับ เช่าชุดไทยแบบไว้ถ่ายรูปนะครับ อ๋ออันนี้แบบ วัดไปไหว้พระด้านในกันก่อนนะทุกคน อ๋อด้านนี้เป็นเครื่องเล่น มีแบบลูกแก้วพายโชค ด้านในด้านหลังเหรอด้านหลังมีแบบว่ากิจกรรม อันนี้ขออนุญาตไหว้พระก่อนสักครู่นะฮะ ก่อนไปทำกิจกรรมอื่น ตอนนี้ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราไปเดินดู ด้านหน้ามีร้านของกินหลายร้านอยู่นะ อยู่ที่วัดประยุรวงศ์นะครับ23 ถึง 27นะทุกคน นี่ขนมหวานน้ำแข็งใส มีแบบ ขนมเบื้องขนมบ้าบิน เดี๋ยวเราแบบเดินอุ๊ยของหวาน นี่มีกุ้ยช่ายทอดด้วยนะ อันนี้ถุงทอง ร้านค้าแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนของกินแล้วแต่ว่าเราอยากกินอะไรเราก็ลองแวะมาที่บริเวณการจัดงานได้เลยนะครับ เนี่ยร้านน้ำ มีสาคูใช้หมู อุ้ยนี่ขนม หวานน้ำแข็งใส อ๋อหรือว่าจะมีแบบว่าไข่เต่าทอดก็มีเนี่ยแบบไข่ มีแบบ เนี่ย ทำมาเดินดูด้านนี้ ฝั่งท่านนี้ก็มีข้าวเกรียบนะครับ นี่เต็มเลย นี่ด้านในก็มีแบบ นมหวานนะครับเห็นมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง ของกินเยอะแยะเลย ขนมจีน ของทอด มันจะเป็นแบบ feel นี้แหละทุกคนนี่ ร้านของกินส่วนมันก็จะมีแบบของกินต่างๆให้เรามาเดินกินได้นะครับแล้วก็มาไหว้พระ แล้วนั่นเป็นไอศครีม มีแบบจุดนั่งกินยาวไปถึงนู้นเลยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูเขามอ มียำ เป็นแบบ ของกินปลาทอด นู่นๆเดี๋ยวเข้าไปด้านใน
ทุกเพศทุกวัยเลย
โอ้นี่
มีระบายสีกีฬาสุภาษิตด้วยนะ
มีปลาโป่งมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ มีปลาโป่งมีแบบกิจกรรมแต่ว่า อาจจะไม่มีแบบเครื่องเล่นนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในเดี๋ยว
หรือว่าท่านใดที่
เขามอนะฮะ
มาเล่นกิจกรรมแล้วหิวเนี่ยสามารถซื้อ
อันนี้ร้านกิจกรรม
ข้าวแช่ข้าว ได้นะคะ ทางด้านซ้ายมือจากประตู่นะคะ
ข้าวแช คือเราแบบมาเดินก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวดึกๆอ่ะ คนจะเยอะ เผื่อคนเยอะเกินแล้วก็ จะเดินลำบากก็เลยแบบพามาเดินเล่นๆก่อน แล้วก็ อ๋อด้านในคือเป็นโซนกิจกรรมอย่างเดียวอาจจะไม่ได้มีอะไรขาย เฮ้ยทุกคน เต่า เขามอนะครับ แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้นะเราได้อยู่ข้างนอก น้องให้อาหารเต่า เฮ้ยนี่ด้านนอกก็มีขายของกินเอาเดี๋ยวลองเดินออกไปดูด้านนอกเลย นี่ อยู่ริมทางก็จะมีขายของกินอะป๊อปคอร์นมีร้าน น้ำร้านกล้วยปิ้ง นะครับ ทางเข้าวัดนะครับ อันนี้คือ เดี๋ยวแบบต้องรอให้ มันมืดก่อนนะถ้ามืดปุ๊บอะเดี๋ยวคนก็จะเขาก็จะเริ่มมีการแสดงละ ห่อหมกทะเล ข้าวตังถุงละ69ข้าวเกรียบว่าว อันนี้เป็นแบบว่ารถห้องน้ำ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูด้านในกัน นี่อันนี้เป็นแบบไก่ย่างนะฮะ ไก่ย่างบางตาลเข้ามานะครับทุกคนหรือว่าจะเป็นข้าวหลามแม่ชวีนะครับ นี่ข้าวหลามก็มาแบบขายเหมือนกัน ลอง ไอศครีม มันมีขนมหวานด้วย เนี่ย ขนมหวานคุณป้น อุ้ย อุ้ย มีแบบ อันนี้ด้วยอะลูกชุบ ตอนนี้คือ อากาศมันอาจจะแบบว่าร้อนนิดนึงเนาะเดี๋ยวลูกชิ้นอากาศร้อนนิดนึง เดี๋ยวเราแบบ เดินเดินดูบรรยากาศก่อนแล้วก็ เดี๋ยวไปหาซื้ออะไรไปนั่งกินนะทุกคน แต่ว่าก็จะประมาณนี้แหละเนี่ยมันจะมีแบบว่าร้านขายของกินทั่วๆไปนะครับ ร้านปลาหมึกย่างมีปลาหมึกย่างมีลูกชิ้นร้านนมเหนียว บัวลอย
ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะ
อันนี้เป็นแบบบะหมี่ อ่ะหมดแล้ว ด้านนี้ก็มีแบบขนมเบื้อง อ๋อเครปมีเครปมีขนมเบื้องมีแบบบ้าบิ่นนะฮะ นี่แบบมีโต๊ะนั่งกินแต่ว่าโต๊ะอาจจะไม่ได้เยอะมากนะอาจจะต้องเป็นการยืนเดินกินเอาเนาะ เอ๊ะประมาณนี้แหละทุกคน บรรยากาศงาน นี่มุมนี้เป็นมุม ปลาโป่งนะครับ แบบว่าตุ๊กตาเนี่ยมีแบบว่าเยอะแยะเลยนะครับมีโซนกิจกรรมด้วย นี่ตอนนี้ก็เป็นแบบช่วงประมาณ 5:30 แล้วนะครับคนก็จะเริ่มแบบว่าทยอยมาเยอะมากแล้วนะเวทีการแสดงก็เริ่มมีแบบว่าแสดงเล็กน้อยนะครับ ของกินเยอะแยะเลยทุกคน มาซื้อของกินมาช้อปปิ้งแบบว่าต่างๆได้เลยนะครับคนเริ่มทยอยมาเยอะแล้วนะครับตรงนี้เป็นเวทีการแสดงนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาเดินอีกรอบ <laughs> เดินอีกรอบเดินอีกรอบโอ้นี่แบบทอดมันปลา มีข้าวต้ม โอ้เนี่ยคนเยอะมากเลยนะคนเริ่มมาเดินแล้วเนี่ย นะ นี่ปอเปี๊ยะสดทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็ประมาณจะเกือบ6 โมงเย็นแล้วนะ <laughs> เราน่าจะเดินออกไปข้างนอกก่อนนะครับ ด้านหน้าของเราก็คือประตูทางเข้าวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนะครับอันนี้ก็คือซันมา ทางแบบด้านนี้เนาะ เนี่ยมันก็จะมีแบบ ทางริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็เดินทะลุเข้ามาได้เลยมาจากสะพานพุทธนะครับ ตอนนี้เราก็เดินออกมาด้านนอกนะครับนี่เลยเป็นแบบศาลาของวัดประยุรวงศ์เนี่ยอันนี้คือจะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็ อยู่ใกล้กับ ให้เลยนะ อยู่ใกล้กับสะพานพุทธนะครับ